สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็พบกับห้องเรียนของคุณครูผึ้งอีกนะคะ เป็น อี พี ที่สองในการทำมะม่วงแผ่นนะคะ หลังจากที่เราล้างมะม่วงสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ต่อไปเลยค่ะ สวมถุงมือยางด้วยนะคะ เพื่อเป็นการถูกหลักอนามัยนะคะ จะได้ปลอดภัยด้วย ใช้มีดปอกผลไม้จะเป็นมีดปอกผลไม้ที่ตัวเองถนัดหรือว่ามีดบางหรืออย่างเช่นคุณครูผึ้งนี้ก็จะถนัดการใช้มีดแกะสลักนะคะ ก็จะเอามาปอกเปลือกของมะม่วงปอกไปทุกลูกทุกเลยนะคะ จะเราจะปอกไว้ก่อน แล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปพร้อมๆกันนะคะ การใช้มีดก็ต้องระวังด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูขั้นตอนต่อไปในการทำนะคะ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จแล้ว เราจะทำอะไรต่อไปค่ะหลังจากที่เราปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการขูดมะม่วง ขูดเอาเนื้อเฉพาะเนื้อมะม่วงนะคะ สมัยก่อนนี้เขาก็จะใช้มีดนี่แหละค่ะ ขูดเบาๆ เบาๆมือนะคะ ขูดเอาเนื้อออก จากเมล็ดของเขาขูดไปเรื่อยๆค่ะหรือว่าจะมีบางท่านนะคะ ก็จะใช้ช้อน ช้อนในการขูดนะคะ ช้อนแกงบ้านเรานี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นความถนัดของเขานะคะ คุณครูผึ้งถนัดมีดก็จะใช้มีดขูดค่ะ ขูดไปเรื่อยๆนะคะขูดเนื้อให้ออกจากเมล็ดเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธี ดั้งเดิมนะคะ ที่คนสมัยก่อนจะใช้ ในการทำมะม่วงแผ่นนะคะ คือการขูดเอาเนื้อมะม่วงออกจากเมล็ด ก็จะใช้ มีดหรือว่าอุปกรณ์ที่เขาถนัดนะคะ
วิธีอีกวิธีหนึ่งก็จะปาดแบบนี้ค่ะ
ขูดขูดออกจนเกลี้ยง
ปาดเป็นชิ้นแบบนี้เลย
เอามาดูวิธีต่อไปค่ะ อันนี้
ปาดเป็นชิ้นแบบนี้
ขึ้นมาอีกสมัยหนึ่งหน่อยค่ะ
เอาไปลงในเครื่องปั่นค่ะเอาไปลงในเครื่องปั่น
โดยการปาดเนื้อมะม่วงนะคะ
คุณครูเพิ่งไม่ได้ ไม่ได้เอาไปลงในเครื่องปั่น
ปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อที่จะ
ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นแบบนี้ก่อน
เอาไปใส่ในเครื่อง ปั่น
คุณครูเพิ่งก็จะขูด
ปั่นให้เนื้อละเอียดเลยนะคะ
ที่จะเอาไปใส่ในเครื่อง
คนไหนที่มีเครื่องปั่น เขาก็จะทำแบบนี้ละค่ะ
มีดเลย
คือไม่ต้องมานั่งขูดเนื้อออกจาก
ใช้มีด
เมล็ดอีกนะคะ ก็ ขูด
ชิ้นแบบนี้เอาไปลงเครื่องปั่นได้เลย
เนื้อออก ปาดเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ปาดเนื้อของมะม่วงออก แล้วก็ไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ ค่ะ ก็จะมีขั้นตอนของการใช้เครื่อง ปั่นเข้ามาช่วยอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้เครื่องปั่นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ขอเพียงแต่ให้เนื้อ ของมะม่วงที่เราได้ละเอียดนะคะ มาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะ รวดเร็วมากเลยนะคะ อุปกรณ์ช่วยมาแล้ว มีไม้ มาพาดตรง ขอบกะละมัง แล้วก็ อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือตะกร้าพลาสติกนะคะ จะเป็นรูตะข่าย ทีๆหรือว่ากว้างก็ได้นะคะ เอามาทำอะไรรู้ไหมคะ เอามา ขูดเอาเนื้อของมะม่วงค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ คุณครูเพิ่งจะชอบวิธีนี้มากเลย เพราะว่ามันรวดเร็ว ขูดทีละหลาย เมล็ดก็ได้นะคะ ขูดเอาเนื้อออก ขูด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 ไปเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เนื้อมะม่วง ละเอียด คล้ายๆกับการปั่นเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะรวดเร็วรวดเร็วกว่าเอาใช้มีดอีกค่ะรวดเร็วบางคนจะชอบใช้แบบนี้ค่ะ ใช้นวัตกรรมนี้ค่ะ บางคนจะชอบใช้กว่าใช้มีด ได้เร็วกว่ากันเห็นไหมคะ ไอ้ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆชิ้นเล็กก็จะ ลดลงไปอ่านิดเดียว ใช้มือออกแรงนิดนึง
นี่ก็เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ โดยการใช้ตะกร้าพลาสติกรวดเร็วทันใจ ประหยัดเวลาด้วยค่ะ แต่ข้ออีกอย่างหนึ่ง ก็คือประหยัดไฟด้วย โดยไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปั่นนะคะ
รวดเร็วทันใจค่ะ
คุณครูชอบ
ใช้มือ
การขูดโดยการใช้ตะกร้านี่แหละค่ะ ออกแรงขูดนิดนึง เนื้อเขาก็ละเอียดดีนะคะ
แล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะคะ
เห็นไหมล่ะคะ เนื้อนี่ละเอียดมากเลย ขั้นตอนต่อไป มาดูกันนะคะ อี พี หน้า ว่าจะเป็นการทำอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ